ขอเสียงตบมือ ได้นอนมาไหมเนี่ย ตื่นก่อนตื่นก่อน
ต่อไปนะครับผม มุมแดง
อ้าวขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight Channel จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณสถานที่ ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสี่จิตนะครับ ซ้ายมือชื่ออะไรหนุ่ม
ชื่อเบลครับ
เบลมาไหน
โกสัมพีครับ
ฮะ
โกสัมพี โกสัมพี
โกสามปีเอ้าใครเด็กโกสามปีบ้างมีไหม เงียบมาก ชกกันในกติกาอะไร แต่พยางก่อน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ขวามือชื่ออะไร
เชฟครับผม
เชฟมาจาก
ทุ่งโพทะเลครับ
อ้าวมีใครเด็กตุ้มโพทะเลไหม ไม่มีเลย วันนี้สองฝั่งทำไมมันเงียบกันเลยนะชกกันในกระดามวยสากลนะ3 นาทีหรือจะเอาแบบคู่เมื่อกี้4 นาทีเอาไหม ใส่พันยาง
โอเคครับผมมา ไอ้นมหน้าหล่อๆอย่าไปเอาไว้
แน่นม เข้าสองฝั่งนี้
เอาอีกเร็วๆนี้จะมีคู่ที่มันสุดๆไปเลย รอดูกันได้รอดูกันได้
เอ้ย
เอาไว้เอาไว้
เอ้ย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 อย่าไปยอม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 เอ้ย
เชฟอย่าไปยอมดิ
เอาเลย มาเลยมา ระวังหลังหัวนะครับผมระวังหลังหัวด้วยนะฮะ เอา3 นาที อยากโชว์อะไรโชว์เลย เต็มที่ ไป มาโอ้โหต่อยไม่หยุดจริงๆว่าเสื้อน้ำเงินเนี่ยต่อยไม่หยุดจริงๆ มา
เฮ้ยเชฟมึงอย่าไปยอมเชื่อพี่ลุย
เออกอดไว้
เอาล่ะเร็วๆนี้ผมอยากดูคู่ 4-4 เหลือเกิน
1 นาทีผ่าน
ฮุบซ้ายฮุบซ้ายตรงๆเมื่อกี้เอ้ยโดนคืนเอ้ยเอาคืนได้อย่าไปยอมเมื่อกี้ได้แล้วคืนเขาทำไม เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ย โอ้โห นาทีแรกเองเดือดมากเลยนะ
เอาผมเลยอยากดูคู่ 4-4 จริงๆผมอดใจไม่ไหวแล้วผมไม่เคยจัดเลยนะคู่4-4แล้ววันนี้เป็นครั้งแรก4-4กับเซฟแมนเกือบ10คน
กางเกงหลุดกางเกงหลุดดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน บอกเลยว่ามัน
เจริงสิจ้า
เมื่อกี้ 2-2 ยัง
เฮ้ยไอ้หนูไอ้นี่มีผัวแล้ว
โอเคเนี่ยโอ้หมดแล้วเนี่ยโอ้นะโอ้โหมึงต่อยเขา
ยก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 
ต่อยเขาจนหมดเลย พี่หมาย
เหรียญนะครับ
เฮ้ยวันนี้มีอะไรมาแจก
เอาละเอาละ
อุ้ย